รู้ลึกวงการบันเทิงก่อนใคร เจาะทุกประเด็นข่าวร้อนกับ SMS ข่าวบันเทิง Newsplus สมัครวันนี้ใช้ฟรี 15 วัน
โป๊ปคะรู้สึกว่าตอนนี้ก็คือมาอยู่พี่เอศุภชัยแล้วใช่ไหมคะเนี่ย
ครับ อะไรนะครับ
มีกระแสมาครับว่าตอนนี้
เออบอกว่าไปอยู่กับพี่เอแล้วอะไรอย่างเงี้ย
โป๊ปไปเป็นเด็ก
อ๋อไม่ใช่ครับผมตัวคนเดียวครับ
ทาบทามอะไรอย่างนี้บ้างไหมคะ
มาดูงานให้อะไรอย่างงี้
เออไม่เชิงนะพี่เอนานแล้วครับพี่เอเคยคุยกับผมว่าอยากจะเหมือนกับทำงานกับผมเท่านั้นเอง
แต่ว่าแล้วเราตอบพี่เอว่าไงคะ
ก็บอกว่าได้ครับถ้ามีงานเข้ามาผมก็ถ้ารับได้ผมก็ยินดีรับประมาณนั้น
ก็คือเหมือนกับแปลว่าถ้าพี่เอมีงานอะไรก็คือมาป้อนให้โป๊ปโป๊ปก็รับงานพี่เอเหมือนกันใช่ไหมคะ
ก็รับได้ใช่ครับใช่
แต่ไม่ได้เรียกว่าไปอยู่กับพี่เอเลยอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
ครับ ไม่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 ครับ
แล้วช่วงที่ผ่านมามีไหมคะที่พี่เอให้งานป้อนงานมามีไหม
ยังไม่มีเลยครับพี่เอหางานให้หน่อยครับ
เห็นเขาว่ากันว่าเหมือนแบบเป็นเด็กของพี่เอแล้วแล้วแบบเลือกรับงานขึ้นเยอะอะไรอย่างเงี้ยจริงหรือเปล่า
ไปเป็นเด็กในสังกัดพี่เอ
ไม่จริงครับไม่เคยได้งานพี่เอเลยครับ
คะ อืมแล้วที่ว่าเลือกรับงานเงี้ยจริงหรือเปล่า
ไม่ก็ไม่ได้เลือกนะครับส่วนใหญ่ก็ทำละครอย่างเดียวครับถ่ายละครอย่างเดียวก็ ถ้าจะไม่ได้รับก็อาจจะเป็นเพราะติดคิวละครมากกว่า
อืมเห็นว่ากันว่าเหมือนประมาณแบบเวลามีงานการกุศลอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวช่วงหลังมาเราแบบว่าเริ่มจะแบบไม่ค่อยรับอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม ไม่จริงเลยครับงานการกุศลเนี่ยผมรับตลอด
อืม
ล่าสุดเนี่ยเดี๋ยวผมจะไปวัดพระศรี ไปเกี่ยวกับทำบุญบริจาคโคกระบืออะไรเงี้ยครับ
อื
โป๊ปช่วงนี้ดูเหมือนว่าเรากำลังมาแรงพอมีข่าวแบบเนี้ยกลัวว่าแบบเป็นข่าวสกัดดาวรุ่งเราไหม
ม
ไม่กลัวเลยครับก็ถ้าเราจะไปไม่ได้ถ้าเราจะอะไรมันก็อยู่ที่ตัวเราอยู่ที่บุญวาสนาเราไม่น่าจะเกี่ยวกับคนอื่น
อืม
ครับ
ค่ะ
เร็วๆนี้มีโอก
ยืนยันยังคงยืนยันว่าไม่เคยที่จะเลือกงานยังคงรับงานได้ตามปกติ
ไม่ครับก็คือ ถ้าเป็นงานที่ดีเป็นงานที่เราคิดว่าเหมาะกับเราผมก็ยินดีทำครับ
อืมแล้วเร็วๆนี้มีแนวโน้มจะไปอยู่กับพี่เอป่ะเหมือนที่เป็น
งั้นก็ทำ
เออมีแนวโน้มมากน้อยแค่ไหน
อ๋อ ไม่นะครับผมก็อยู่กับช่องสามอยู่แล้วนะฮะตอนนี้ก็มีความสุขดีกับช่องสามครับ
คือเซ็นสัญญากับทางช่องสามใช่ไหมคะกี่
ใช่ครับ
กี่ปีคะ
ปีคะ
3 ปีครับผม
อ๋อยังเหลืออีก3 ปีใช่ไหมหรือว่า
เหลืออีก2 ปีครึ่งมั้งครับว่าเพิ่งเซ็นได้สักพักนี่เองครับ
ค่ะแล้วรู้สึกว่าโป๊ปเนี่ยจะเป็นไปเป็นตัวแทนเกี่ยวกับองค์กรพิทักษ์สัตว์อะไรด้วยใช่ไหมคะที่พี่ปอทฤษฎีเป็นอยู่อะค่ะ
ใช่ใช่ตอนแรกเขามาติดต่อผมแล้วผมก็
ค่ะ
น่ารักดีนะ <laughs> ว่าไม่เคย ไม่เคยคิดว่าจะเป็นอะไรเงี้ยแต่ก็รู้สึกว่าจะไม่ได้แล้วมั้งเพราะว่าผมละครเยอะ ก็เลยอาจจะ ทางช่องก็เลยอาจจะแบบเปลี่ยนคนมั้งครับ
ค่ะแต่ตอนแรกเหมือนมีวงในว่าโป๊ปเนี่ยที่ว่าอยู่กับพี่เอใช่ไหมแล้วพี่เอบอกเอ้ยถ้างานการกุศลอะไรเงี้ยจะไม่รับอะไรเงี้ยก็เหมือนกับเราก็เลยแบบว่าหลุดงานนี้ไปด้วยอะไรเงี้ยค่ะ
ใช่ ไม่จริง อ๋อไม่จริงหรอกครับผมไม่เคยคุยกับพี่เอเลยครับเป็นการส่วนตัวครับผม
ค่ะ
เรียกว่าที่หลุดเพราะอย่างนี้คือเพราะละครโดยตรงเลยใช่ไหม
อ๋อ
ใช่ส่วนใหญ่จะเป็นเพราะละครที่คิวมันเยอะผมถ่ายที
กี่เรื่องคะตอนนี้
7 วันฮะ ก็3 เรื่องครับ
เรื่องอะไรบ้างเอ่ย
ก็มีตะวันเดือดเพิ่งปิดกล้องไปแล้วก็เกมร้ายเกมรักบ่วงแล้วก็เดี๋ยวจะมีวินเจ้าเสน่ห์ครับเป็นของบอดแคสต์อีกเรื่องหนึ่ง
ช่วงนี้ถือว่าแบบรับทรัพย์เข้ากระเป๋าเลยไหมโป๊ปแต่ว่าโกย
ผมคิดว่าเรื่องนั้นเป็นเรื่องกำไรเรื่องผลพลอยได้มากกว่าจริงๆสิ่งที่ผมมีความสุขที่สุดคือการได้งานที่ดีแล้วก็ได้แสดงละครแสดงหนัง